สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว มีรถกระบะเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าใครที่พลาดคันก่อนหน้านี้นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Revo Smart Cab นะครับ เนี่ยเป็น Open Cab นะครับ เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ก่อนหน้านี้นะครับ อิ๊กคิว รีวิวไปแล้ว หนึ่ง คันก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ปีเดียวกัน ราคาเดียวกัน สีเดียวกันนะครับ ใครที่พลาดไปนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ เป็นอีกคันสุดท้ายในสต็อกแล้วนะครับ เพราะว่าคันก่อนหน้านี้ขายไปแล้วนะครับ ก็ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงๆครับ วันนี้เดี๋ยว อิ๊กคิว จะพารับชมรายละเอียดรอบคันเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในครับ ตามไปดูรถกันเลยครับ นี่ครับมาชมที่ภายนะอ่าภายนอกนะครับเนี่ยครับด้านหน้านี่ครับ ก็เป็นโฉมต้องบอกว่า Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบแปด กระจังหน้าปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นหลอด multi-reflector นะครับ สวยใสกิ้งอยู่เลยนะครับเนี่ยมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ นี่ครับกระจังหน้าโฉม Minor Change นะครับ ปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่สภาพภายนอกสีต้องบอกว่ายังสดอยู่เลยนะครับ สีสวยเลยครับ สีขาว มาชมที่ล้อนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมเลยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเดิมๆนะครับ ก็ทางเรานะครับมีการเปลี่ยนยางมาให้นะครับ คันนี้จะได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง เลยนะครับ นี่ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ยางยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ลายยังเต็มนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับเดิมๆมาเลยนะครับ จากโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับ ได้เบอร์ สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็สภาพนะครับต้องบอกว่าใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ มาชมที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างก็เรียบร้อยดีนะครับ สภาพสีโดยรวมก็ถือว่าสภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ยังสดอยู่เลยนะครับ นี่สีขาวสวยเลยนะครับ ใครที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะครับ สีขาวไม่ควรพลาดคันนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าคันก่อนหน้านี้นี่ขายไปแล้วนะครับ นี่ดูแชสซีนะครับ นี่ครับ อันนี้เลขตัวถังนะครับ อยู่ตรงแชสซีนะครับ ก็แชสซีสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับสภาพด้านข้าง ก็เรียบร้อยดีนะครับ ช่วงนี้รถเราก็จะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่รถกระบะนี่มีน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋ง มาชมที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เรียบร้อยดีนะครับ มีกันชนท้ายมาให้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ฝาเปิดประตู เอ่อ ฝาปิดฝาท้ายนะครับ ฝาเปิดฝาท้ายขนาดใหญ่เลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สัญลักษณ์คำว่า Hilux รุ่น E นะครับ Prerunner นะครับ อ่า สัญลักษณ์ Hilux Revo ไฟท้ายหลอดขนาดใหญ่นะครับนี่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับสติกเกอร์ Prerunner นะครับ นี่รถคันนี้นะครับออกที่ Toyota เคมอเตอร์ที่กรุงเทพนะครับซื้อป้ายแดงมาเองนะครับเป็นรถใช้งานในหน่วยงานบริษัทเราเองนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ liner ก็ยังพร้อมใช้งานนะครับ ครับผมนี่ครับพร้อมใช้งานเลยนะครับมาชมที่ด้านข้างฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับนี่ ก็สภาพเรียบร้อยดีเหมือนเดิมนะครับ อ่าดูแชสซีนะครับนี่แชสซีก็สวยเดิมมากนะครับเนี่ยครับ ล้อเดิมๆบันไดเหยียบบันไดข้างนะครับสีดำนะครับมาครบ แต่สภาพสีตรงนี้จะมีรอยน้ำนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะยังไงขัดให้อีกรอบนึงนะครับ เนี่ยครับจะมีรอยน้ำนะครับเวลาเราจอดฝนโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ตำหนินะครับอีกอันนึงก็คือตรงนี้มันจะเป็นรอยอ่า กาว สาม เอ็ม อะครับเวลาคือแต่ก่อนมันจะมีเป็นเป็นรถบริษัทใช้งานเขาจะติดแคลิบอยข้างหลังนะครับ อันนี้เขายกออกนะครับจะมีรอยเจาะรูอยู่นี่ครับ นี่ ตรงนี้ไปเก็บได้นะครับไปเก็บรายละเอียดเอานะครับตรงนี้นะครับเพราะบริษัทเขาขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ได้ราคาพิเศษอยู่ครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับด้านข้างก็เรียบร้อยดีนะครับมือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะครับมาชมที่ภายในกันบ้างนะครับนี่ครับภายในนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดเท่าไหร่นะครับนี่ อ่ามือจับเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียมสวยงามนะครับ ภายในนะครับเนี่ยครับเป็น โทนดำนะครับเบาะภายในก็จะเป็นเบาะผ้า นะครับเป็นเบาะผ้าติดจากโรงงานเดิมๆมาอย่างนี้นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สภาพภายในก็เรียบร้อยดีนะครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับเปิดแคปได้นะครับเนี่ยครับ มาดูรายละเอียดนิดนึงครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับเลยนะครับฝาแคป นี่ครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ เบาะแคปนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ก็จัดว่าสวยนะครับผมสภาพรถมือสองได้เท่านี้ก็โอเคมากนะครับ นี่ครับมาชมที่เกียร์นะครับก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ครับก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับมีโหมด Eco Mode ให้ให้เลือกนะครับมี Power Mode ให้เลือกนะครับเวลาขับขี่นะครับ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับต้องการความประหยัดก็เน้นโหมด Eco Eco Mode นะครับต้องการอัตราเร่งที่ดีนะครับ เวลาแซงเร่งแซงเร่งอะไรก็จะแซงง่ายขึ้นก็กดเข้าไปเลยครับ Power Mode นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับก็เป็น อ่าแบบ ไม่ใช่ touch screen นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแสดงผลปกตินะครับเนี่ยครับก็เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับ สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ หรือเชื่อมแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ มีเชื่อมบลูทูธนะครับได้นะครับ ผ่านโทรศัพท์นะครับ ฟังเพลงได้นะครับ ระบบแอร์ก็เป็นระบบแบบหมุนนะครับ เป็นมือหมุนนะครับ นี่ครับ มีทิศทาง พัดลมแอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับ อ่าลิ้นอากาศเรียบร้อยดี ตรงนี้ก็ที่ต่อบุหรี่นะครับ หรือเสียบชาร์จแบตได้นะครับสองข้างเลย มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับ รถคันนี้นะครับก็ มีการใช้งานไปนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ เลขไมล์ได้เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ทางบริษัทเราก็มีการตรวจเช็คนะครับ มาอย่างดีแล้วนะครับ โชว์รูมเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ลูกค้าซื้อต่อนะครับ ได้เลขไมล์แท้ๆนะครับ ตรง พวงมาลัยนะครับ มี multifunction นิดนึงฝั่งนี้นะครับนี่ครับต่อบลูทูธได้นะครับ มี speakerphone นะครับ เนี่ยครับสามารถ เชื่อมบลูทูธแล้วก็โทรออกรับเข้าได้นะครับ ตรงพวงมาลัยดูรายละเอียดตรงโครงสร้างกระดูกงูนิดนึงครับเนี่ยครับเดี๋ยวลอกดูก่อน อ่านี่ครับ อ่านี่อยู่ครบนะครับ ของเดิมๆนะครับ จากโรงงานต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับมีตาปั๊มนะครับ จุดอาร์คปกตินะครับคันนี้ อ่าสีขาว เนี่ยครับ สวยงามนะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนมาแน่นอนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน มาชมจุดสุดท้ายนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องบ้างนะครับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ย เครื่องยนต์นะครับยังแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ มาดูที่คานหน้านะครับ นี่ครับคานหน้ามีสัญลักษณ์ตัว R นะครับ นี่ครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ นี่มีสัญลักษณ์ตัว R นะครับคานหน้าด้านขวานะครับ ไม่เคยชนมาไม่เคยโดนกระแทกมาแน่นอนนะครับ ไม่บิดไม่งอนะครับเนี่ยแชสซีอ่าคานหน้าเดิมๆนะครับ นี่สัญลักษณ์ ตัว L นะครับ นี่ไม่เคยถอดไม่เคยแงะครับน็อตเดิมๆ นะครับ หัวน็อตนะครับสวยๆเลย อ่านี่มาดูที่ ตรงฝากระโปรงหน้าบ้างนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะครับนี่ น็อตสวยมากครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แสดงว่าของเดิมทั้งนั้นนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ของเดิมฉนวนกันความร้อนก็ของเดิมนะครับ ติดจากโรงงานมาเลยครับ อ่านี่ครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับ นี่ ของแท้นะครับ นี่ ฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีขยับนะครับ หัวน็อต สรุปก็คือสภาพสวยครับ เนี่ยครับพวก marking อะไรต่างๆ อยู่อยู่เดิมครบครับ พวก marking ที่เป็นจุดแต้มสีสีนะครับ นี่ครับ ก็ผ่านเลยนะครับ เครื่องนี่สวยเลยนะครับ เนี่ยสตาร์ทไปอยู่ตอนนี้นะครับ รถคันนี้สวยเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับ ก็สรุปเลยนะครับ ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ก็จะได้เป็นตัว Toyota Revo Smart Cab นะครับ ตัว สองจุดสี่ E Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด สีขาวนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งราคาเลยนะครับ คันนี้นะครับมีราคาโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับ กับคันก่อนหน้านี้เลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่มีเครดิตก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนงวดนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ลูกค้าที่เครดิตดีก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ เหมือนเดิมครับทางบริษัทเรามีการการันตีคุณภาพตัวรถนะครับให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลขไมล์แท้นะครับ สอง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ สาม รถไม่จมน้ำนะครับ สาม อย่างนี้นะครับ ทางบริษัทเรานะครับ มีการการันตีคุณภาพให้กับรถทุกคันนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเรานะครับ ยังมีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ สองร้อยสิบ จุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง รายการจาก เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Service นะครับ ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ เรามีการตรวจเช็ครถมาให้เรียบร้อยครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ หายกังวลใจได้เลยนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเรานะครับ หลังจากซื้อรถคันนี้ไปแล้วนะครับ ยังมีแพ็กเกจคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ฟรีด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถคันนี้กลับมาใช้บริการฟรีได้เลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้เลยนะครับ คูปองนี้นะครับมีอายุการใช้งานอยู่ หก เดือนนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถกลับเข้ามาใช้บริการในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลา อิ๊กคิว รีวิวคันมาใหม่นะครับ ก็จะไม่พลาดในการรับชมนะครับ เพราะว่ารถอยู่นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะไปเร็วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นรถกระบะนะครับ ไปมาเร็วไปเร็วนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ อิ๊กคิว ได้ทุกช่องทางครับ หรือโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถรีบติดต่อ อิ๊กคิว มาได้เลยนะครับ โดยตรงนะครับ เบอร์นี้จะมีไลน์ขึ้นมาด้วยนะครับ เวลาเซฟชื่อนะครับไลน์ขึ้นมาเลยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ และเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ